วิธีคิดคะแนนเฉลี่ยใน Excel กดที่สี่เหลี่ยมด้านล่าง ถ้าเราต้องการคิดคะแนนเฉลี่ยช่องนี้นะคะ ก็ กดเข้าไปเลยแล้วให้เราพิมพ์สูตรค่ะ ซึ่งเราจะพิมพ์เพื่อที่เขาจะสามารถคิดได้แล้วก็เท่ากับ average นะคะ แล้วก็กดวงเล็บเปิด แล้วกดข้างบนเลื่อนลงมาจนถึงข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กด enter ได้เลย มันก็จะคิดเฉลี่ยออกมานะคะได้ หนึ่งจุดแปด เนาะ แล้วเราอยากทำทุกแถวเลยทำยังไงให้เอาเครื่องหมายบวกมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากไปเลยค่ะ นี่ก็คิดเฉลี่ยมาให้เราหมดทุกแถวเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถคิดเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะคิดเป็นแถวแนวนอนยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เท่ากับ average แล้วก็กดวงเล็บเปิด แล้วก็คลุมดำจำนวนช่องที่เราต้องการคิดค่าเฉลี่ย แล้วก็ใส่วงเล็บปิดก็จะได้เหมือนเดิมค่ะ